สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องครับ เครื่องทำออกซิเจนนะครับ ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้บ่าวสลามก็นำมาต่อนะครับ เบิ่งผลงานนะครับ ตัวนี้ปล่อยออกมาแค่หนึ่งบ่อนะครับ รูเจาะมากกว่า 50 รูเด้อครับเด้อ ก็สิประมาณ 70-80 รูเด้อครับเด้อ ที่เฮาเจาะอยู่นี่ แล้วก็ตอนนี้กำลังผสมปลาอยู่นะครับ พี่น้องครับ สมผ่านกระชังนะครับ เป็นกระชังน้ำเด้อครับเด้อ เป็นตาหมากฮอตจังซี่ครับพี่น้อง อายุการใช้งานก็จะมากนะครับ อยู่ที่ 3 ปีถึง 5 ปีเลยนะครับเด้อ กันแดดกันฝนเด้อครับเด้อ นี่ซื้อครั้งเดียวได้แบบยาวๆ ครับพี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งออกซิเจนที่เฮาปล่อยออกมานะครับ พี่น้องครับ ตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็นรุ่นนะครับ 250 นะครับเด้อ นี่ครับ นัมเบอร์มันนะครับ 250 นะครับ ให้กำลังแรงลมนี่สูงแฮงนะครับเด้อ นี่เห็นบ่ ยังเหลือๆ เลยครับ สามารถต่อออกนะครับ อีกไปได้สองบ่อถึงสามบ่อเลยนะครับ พี่น้องครับ หน้าฟดแฮงๆ บุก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 จังซี่แหละครับ พี่น้องครับ ต่อได้อีกนะครับ อีกสองบ่อถึงสามบ่อเลยนะครับ แต่ว่าเสียบแค่เครื่องเดียวนะครับเด้อ โอ้โห ครับพี่น้องครับ ถือว่านะครับ กระจายไข่ปลาได้ดีมากๆ นะครับ เพราะว่าเท่าที่เอาไฟฉายนะครับส่องเบิ่งแล้วนี่ ไข่ปลาจะนะครับ ผสมติดเกือบทุกใบเลยครับพี่น้องครับ แทบจะบ่มีใบเสียเลยนะครับเด้อ นี่กำลังแรงลมสูงแฮงนะครับ บ่อหนึ่งผมจะต่อออกไปฝั่งนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เปิดถิ่มเลยครับ ต้องได้เปิดถิ่มนำนะครับ อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าลมมันแฮงแฮงนะครับ พี่น้องครับ เอา ผู้ใดสนใจนะครับ สำหรับออกซิเจนแบบนี้นะครับ สำหรับฟาร์มปลานะครับเด้อ มีหลายขนาดไซส์ให้เลือกเด้อครับพี่น้อง ก็สามารถนะครับ จิ้มที่ตะกร้าด้านซ้ายมือครับพี่น้องครับ นี่ ลมแฮงนะครับพี่น้องครับ ดูแลง่ายนะครับ ใส่ตัวเดียวก็คือจบเลยนะครับ ของฟาร์มเฮา นี่ค่อยๆ ขยับขยายไปครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นตาเอาไปเลี้ยงกุ้งได้เลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาไปเปิดเฮ็ดบ่อพักกุ้ง ขึ้นกุ้ง ขึ้นปลานะครับ ก็คือนะครับ เพิ่มออกซิเจนให้เต็มที่เลยนะครับ ปลาบ่น็อกบ่เหงา บ่ซึมเลยครับพี่น้องครับ อ่ะ ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ นะครับ จิ้มที่ตะกร้าด้านซ้ายมือได้เลยเด้อครับเด้อ นี่ครับเครื่องของเขานะครับ เป็นรุ่น 250 เด้อครับเด้อ กำลังแรงลมนะครับนะ เอา ผู้ใดสนใจก็สั่งกับพิกัดก็อยู่นำกันนั่นแหละครับ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ